เอาละครับวันนี้ทางร้านสมายของเรานะครับก็ได้ปิดร้านนะครับเลี้ยง
อย่าเอานะ
แขก
ผมบอก
กิตติมศักดิ์ของเรานะครับเพื่อเป็นการสมนาคุณที่ลูกค้าที่ เฮ้ย ยิงหมดแม็กแล้วครับ
ยิงหมดอร่อย
เฮ้ย เงียบกันมาสิครับ ให้ผมได้โปรโมทร้านของผมบ้างวันนี้ทางร้านสมายของเรานะครับได้ปิดร้านเลี้ยงหมูกระทะ
ท้าเลย
เฉพาะลูกค้าที่ กิตติมศักดิ์ ไม่มีแล้วครับผมมาดูแลลูกค้าครับ
เก่ายังไม่ไม่จาง
วันนี้ผมมาดูแลลูกค้านะครับ
ปกตินี่เวลาไปกินร้านอื่นเขาจะมีสี่จ่ายสาม แต่วันนี้เรามากี่คนเจ็ด
เจ็ดคน
หก จ่ายหนึ่ง
เฮ้ย
มันมีด้วยเหรอวะหกจ่ายหนึ่งเนี่ย
มีไง
เป็นยังไงวะ
ก็ผมเนี่ยจ่ายคนเดียวที่เหลือพี่แกล้งหลับเวลาเช็คบิลน่ะ
เวลากินเสียงเราพอจ่ายตังละแกล้งหลับ
เออ นี่เป็นอะไรกันช่วยช่วยกันจ่ายบ้างสิ
ช่วยจ่ายช่วยจ่ายโถมงคลเราอยู่ด้วยกันมาเอ้ยถามหน่อยทำไมเปลี่ยนจากนายเขาไม่ได้เป็นมงคลเพราะอะไร
ใครเปลี่ยนอ่ะ ผมไม่ได้เปลี่ยนแต่คือมันเป็นชื่อจริงไงนายมงคล
ไม่ได้เราเป็นยังไงก็เป็น เราเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นอย่าไปเปลี่ยนตัวเองรู้เปล่า
ผมไม่ได้คิดจะเปลี่ยนพี่
เออเอาไปไหน
นั่งก่อนเลยตั๊ก
ไม่จะบอกน้องมันเลยพี่บอกเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอย่าไปเปลี่ยนชื่อ
ใช่มึง
พ่อย้ายโต๊ะเถอะ โต๊ะนี้กินไม่ได้ไว้วางใจ
ไม่เอานะเพื่อนเล่นด้วยอ่ะเพื่อนเล่นด้วยอ่ะแค่นี้เอง
ถ้าคนอื่นไม่กลัวเขาร้อนเหรอแหมอีตาบ้าไม่มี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 
หายไปหาย
แล้วเหรอ
เกือบอ่ะเกือบช็อกอ่ะ อะไรเนี่ย
เอาละครับพวกคุณใจเย็นนะครับวันนี้กินกันเลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องการจ่ายเงินนะครับเพราะว่าวันนี้ ฟรีครับ
เฮ้ย เฮ้ย นี่ดีกว่าไปร้านอุดมซีฟู้ด
ทำไมอ่ะ
เป็นไงหนู
แขกต่อยลูกค้า
แขกต่อยลูกค้า
เจ้าของร้านต่อยแขก
โอ้ไม่ได้แล้วโอ้เก็บเลยอุตส่าห์ให้ผักขมเข้าไป ไปแขกต่อยลูกค้าแล้วอ่ะคือจะบอกว่าอาหารทะเลของของร้านเขาโซโลแกนเขามีอาหารรสเพี้ยนเปลี่ยนได้
เปลี่ยนจานเหรอฮะ
เปลี่ยนร้านกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามหน่อยเนี่ย ทำไมย่างฝั่งเดียวฝั่งกูไม่ได้ย่างเลยพอย่างก็เอาไปฝั่งนู้นหมด
เอ้าก็ฝั่งใครฝั่งมันสิ
เอาเพราะไม่ได้กินใช่ไหม
ไม่ได้กินเลย
พอจะกินโดนแย่ง
เออ
อันนี้พี่ขอนะ
เอาไปเลยพี่อา
โอ้โหนี่กูล้มเลยนะ
เอาอยากกินอยากกินได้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  ได้ค่ะพ่อขา
อะไรไม่ต้องกินเนี่ยนี่ฉันไม่ใช่กระต่ายนะกินแต่ผัก
เอ้านี่ไม่ใช่กระต่ายเหรอทำไมฟันมีอย่างนั้นล่ะคะ
อ๋อฟันฉันเหยินจ้ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไว้เจาะหัวพ่อมึง
อันนี้เราเติมเลยนะครับเติมเลยอันไหนขาดบอกแล้วนะฮะ
ถ้าสมมุติกินไม่หมดล่ะฮะเอากินไม่หมดโดนปรับไหมฮะ
โดนปรับสิครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรโดนปรับก็สองสามร้อยบาทโถ่เฮ้ยเท่าไหร่กันวะ
ไม่ไม่ครับโอ้ยเราไม่ปรับเป็นเงินเป็นทองครับเพราะตอนนี้ทุกคนต้องใช้เงินครับผมจะปรับแบบนี้ครับ ถ้าเหลือเท่าไหร่ผมจะนับเป็นชิ้นครับเหลือชิ้นหนึ่งตบชิ้นหนึ่งฮะเหลือสองชิ้นตบสองชิ้นครับ
ตบยังไงอะพี่
ตบยังไง
ตบยังไง
แหมผมถนัดซ้าย
เอาเลย
ครับเอ้ย คุณ
ผมไม่ใช่คนก่อเรื่อง คุณมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ้าวเอาแล้วคิดดูแล้วกูจะตบให้กูถนัดซ้ายกูตบได้ไหมกูตบได้ไหม
ไม่ก็เบี่ยงไปอีกช่องนึงสิเออมันก็จะพอดีอันนี้อันนี้ตรงทางนี้ถนัด
อ่ะแต่แต่เนี้ยทางเนี้ยมันมันสั้นไงเนี่ยมันแค่ยกเนี่ยมันได้เลยอันนี้ได้เลย
อ๋ออีได้เลย
อย่างเงี้ยดูดิ อ้าวดูสิ
อยากโดนตบจังเลยว่ะชีวิตเนี้ย
อะไรนะ
อยากโดนตบจังเลยว่ะ
พี่ไม่ถนัดซ้ายแต่ขวาแล้วจะพยายาม นี่ลองพยายามดูอ่ะทานเลยฮะทานเลย เหลือครับผม
ลุงคนนี้เขาไม่เข้าใจถ้ากินเหลือแล้วตบยังไงฮะ
เออเข้าใจครับเข้าใจครับ
อิ่มแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นแล้ววะ
ผมที่สุดท้ายผมไม่เอาแล้ว
พอแล้วโอเคโอเค
อิ่มแล้ว
ไม่เป็นใครตักอันไหนมาเขารับผิดชอบอันนั้นอ่ะ
ให้ดูให้ดีนะระวังเขาเห็นนะเว้ย ดูให้ดีนะเว้ย
อ่ะอิ่มกันหรือยังครับ
ก็อิ่มแล้วครับ
อ๋อถ้าอิ่มกันแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรงั้นผมขอเช็คนะครับว่ามีใครกินเหลือบ้างหรือเปล่าครับโอ้โหกินกันสนุกสนานมากเลยนะครับโอ้โหมันก็กินนะครับอ่านะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอนุญาตอันนี้ขอเช็คนิดเช็คนิดนึงอันนี้เศษนิดหน่อยไม่เป็นไร
เศษนิดนิดหน่อยพี่ไม่เป็นไรสบายสบาย
โอ้โห ขอโทษ อันนี้อะไรฮะโอ้โห มีซ้ำซ้อน อันนี้กินเหลือ เมื่อกี้เอามือไหนหยิบฮะ
มือมือนี้ฮะ
มือนี้
ครับผม
อุ้ยตายแล้ว
ครับผม
ที่หลังจะทำงี้ฮะ
ครับผม
มันไม่ดีต่อร้านค้าด้วย
ครับ
แล้วมันไม่ดีกับความรู้สึกเราเอ้ยเรากลายเป็นคนแบบโกหกปิ้นป้อนหลอกลวง
ผมจะไม่
ทำอย่างนี้ ทำได้ไง ทำได้ไง อะไร มึงอะไรมึงรู้จักกูน้อยไปแล้วฮะก่อนกูจะเปิดร้านค้ามึงรู้กูเป็นอะไรก่อนกูเป็นโจรมาก่อน อย่าสอบพิรุธ ยังไงแกมึงอะ
ผมกินหมดเกลี้ยงเลยครับเมื่อกี้น้องมันไม่รู้เรื่องอะฮะ
หมดแน่นะ
หมดครับหมดเกลี้ยงเลยฮะ
โอ้นี่ทำไมใช้กระดาษเปลืองขนาดนี้กินไปเช็ดไปนะ
ปากมันเปื้อนครับ
จริงเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวดูดิ
อ่าไม่ไม่มี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โทษนะฮะอุ้ย
นี่อะไร
ครับ
อะไร
ครับอุ้ย
มีซังข้าวโพดด้วย
ตรงไหนมันหล่นตอนขี้ป่ะครับ
เฮ้ยเนี่ยกินกินหมดเลยเนี่ย
นี่ครับ
ไม่เหลือเลยนะ
หมดเกลี้ยงเลยครับพี่
ตรงนี้ไม่มีอะไรนะอันนี้ถ้วยน้ำจิ้มใครอันนี้ถ้วยน้ำจิ้มใคร
ของผมเองครับพี่
เดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ นี่อะไรฮะ
อ๋อ
ทำไมฮะน้ำน้ำจิ้มคืนตัวเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ หมักกุ้งเอาไว้ฮะ
กระล่อนกับผมเหรอ
ให้กุ้งมันนุ่มๆครับ
ฮะ
ให้กุ้งมันนุ่มๆ
คุณกระล่อนกับผม นี่คุณกล้ากระล่อนกับคนอย่างผมเหรอ ฮะ เฮ้ย
ให้กุ้งมันนุ่ม
ๆเอาไปหลังร้านไอ้นี่เดี๋ยวกูจัดการเอง
รอนี่
เอาไปมัดไว้อุ้ยตายละ กระเพาะฉี่ผมชำรุดอีกแล้ว
เดี๋ยวลืมเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
สงสัยพี่ต้องไปหาหมอละ
อย่าอั้นฉี่บ่อยสิครับ
นี่เนี่ยไหลไม่รู้ตัวเลย
อุ้ย
เฮ้ย เหลือไหมกินเหลือไหม
เดี๋ยวนะคะ
เหลือป่ะ
ก่อนที่จะถามอะไร
เหลือหรือเปล่า
ไม่เหลือแล้ว
ผู้หญิงอะไว้ใจไม่ได้ชอบซ่อนของ
คือตอนแรกเนี่ยตอนแต่งหน้าเนี่ยแต่งเสร็จแล้วมีคนไปบอกให้เป็นผู้ชายกูลบไม่ทันจริงๆแต่ตรงๆไม่รู้จะเล่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดีเนี่ย
นี่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
ขอค้นตัวหน่อย
อุ้ยตายแล้ว
ดูหน่อยนะ ยืนขึ้น ออกมา
ไม่มีจริงๆค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีจริงเปล่า
ไม่มี
ให้พี่ค้นก่อน
ไม่มี
ให้พี่ดู โอ้ โอ้ยหมดยามาจากไหนเนี่ย
พี่พี่บีบปุ่มหนู
เดี๋ยวอะไรผู้หญิงบ้าเลยแต่งตัวอย่างนี้
ขอโทษนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรนี่คืออะไรมันคืออะไร
เพิ่งไปเตะบอลมาค่ะ
ทำไม
สนับแข้ง
พี่ครับ
สนับแข้งค่ะ
ไม่ไปลอกช้ำรั่วมาครับ
พี่ต้องไปหาหมอแล้วดูท่าทาง
นั่นอันนี้เป็นเป็นสนับแข้งหนูไปเตะบอลมาค่ะ
อะไรฮะหักอะไรของมึงเนี่ยฮะอะไรของมึงเนี่ย
นี่สนับแข้งไปเตะ
เฮ้ยกินหมดป่ะแล้วอ่ะ
หมดครับผักเผือกกินหมดเลยครับ
ผมส่งอะไรอ่ะ
แจกข้างครับ
ตัดที่ไหนอ่ะ
ทั่วไปครับร้านทั่วไป
กินผมไม่รู้เลยเนี่ย
คนบ้าเลยเนี่ยไม่เหี้ย
โอเคนะอย่าให้ได้รู้อย่าให้ได้รู้
เพื่อนผมกินหมดแล้วครับ
หมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดนะ
หมดแล้ว
อย่าเหลือนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะกินพี่บอกว่าไงฮะ
ให้นับชิ้นให้พี่ฮะ
ใช่เหลือเท่าไหร่ ตกเท่านั้นถูกไหม
สิบเอ็ดชิ้นครับ
สิบเอ็ดชิ้น
แต่ไม่ได้อยู่กับผมฮะ
อยู่ใครมึงเอาของไปซ่อนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ซ่อนครับ
มึงซ่อนของเหรอแพ้ของเหรอ
ไม่ซ่อนนะพี่ผมก็ไม่รู้อยู่ไหนพี่ลองหา
เดี๋ยวค้นเจอที่ใครนะโดนทุกตัวโดนทุกตัว
ผมไม่มีครับ
เฮ้ยแต่ผมบริสุทธิ์ใจนะผมเจ้าของร้าน
อ้าวทางนั้นพี่ล้วงกระเป๋าเลยฮะ
อ้าวได้เลยไม่มี ไม่มี ไม่มี
โอ้นี่พี่ฉีดพี่ฉีดมาเหรอ
พี่ปมเลย
อย่าอย่าใช้คำว่าฉีดใช้คำว่าโม อะไรอ่ะ
โอ้นี่ไงอยู่กับมึง อยู่กับมึงไง ฮะมึงเป็นเจ้าของร้านไงมึงขโมยหมูลูกค้าเนี่ย ฮะไปเลย เอาไปล้างกางเกงเลย ถามทำไมล่ะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ